สังคมที่คนส่วนใหญ่ยังปรารถนาที่จะมีความสุขกับการเป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงานในตึกหรู หมดเงินไปกับเสื้อผ้าตามแฟชั่น และการสรรหาเมนูอาหารแปลกใหม่ โดยมิได้ให้ความสำคัญกับแหล่งที่มาของวัตถุดิบว่ามีความปลอดภัยหรือไม่ แต่ทางกลับกันมีมนุษย์เงินเดือนอีกส่วนหนึ่ง ที่พยายามหนีชีวิตเร่งรีบจากการเป็นลูกจ้าง หันมาใช้ชีวิตความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายและพอเพียง โดยให้ความสำคัญกับระบบเกษตรยั่งยืน และความมั่นคงทางอาหารที่ปลอดภัย บอยหทัยขุมทอง และต่ำสมรักขุมทอง สองสามีภรรยา วางแผนออกจากงานก่อนวัยเกษียณ เพราะอยากมีชีวิตที่ผ่อนคลายไม่เร่งรีบ ด้วยความเป็นลูกหลานเกษตรกรที่ชีวิตเยาว์วัยได้ซึมซับวิถีแบบอยู่ง่ายกินง่ายทำให้บอยและต่ำตัดสินใจมาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ที่นึกถึงคราใด หัวใจจะพองโตกับกลิ่นอายแห่งความสุข เพียงแค่ได้กินผักต้มจิ้มน้ำพริกกับครอบครัว พื้นที่2 ไร่เศษของบอยและต่ำถูกออกแบบอย่างลงตัว ด้วยการปลูกบ้านหลังเล็กๆ แค่พออยู่อาศัย ขุดสระน้ำและคลองไส้ไก่หล่อเลี้ยงพืชผักรอบสวน เลือกปลูกผลไม้ที่เหมาะสมกับสภาพดิน และผลผลิตที่แน่นอน ปลูกผักสวนครัวไว้เก็บกิน และเหลือแบ่งปันในชุมชน ส่วนของหวานก็ไม่ต้องซื้อหา ต่ำจะนำผลผลิตในสวนมาแปรรูปเป็นของหวาน โดยเฉพาะกล้วยซึ่งปลูกไว้เป็นจำนวนมาก บอยทำหน้าที่เป็นแรงงานหลักของครอบครัว แต่ทุกอย่างทำด้วยใจรักและมีความสุข ตลอดจนเสาะหาความรู้เพื่อนำไปใช้สร้างแหล่งอาหารของครอบครัว ซึ่งส่วนใหญ่อาศัยการเรียนรู้จาก YouTube และจากเครือข่ายสมาชิกที่เริ่มรู้จักกันมากขึ้น ส่วนต่ำในทุกๆเช้า มีหน้าที่กระจายผลผลิตปลอดสารพิษที่เหลือจากการบริโภค ไปแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านในราคาถูก ด้วยความตั้งใจจริง ที่ต้องการให้ทุกคนได้กินอาหารปลอดภัยเช่นเดียวกับตน กว่า 4 ปีที่หันมาใช้ชีวิต โดยมุ่งเน้นดัชนีแห่งความสุข ได้สร้างแหล่งอาหารปลอดภัย ได้อยู่กับธรรมชาติ ที่ช่วยบำบัดทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต มีความภาคภูมิใจที่ครอบครัวของตน ได้เป็นแหล่งผลิตอาหารที่ปลอดภัยของชุมชน
วางแผนว่าเราจะต้องทำงานอันดับแรกเราต้องมีน้ำก่อน
อืมอืม
น้ำต้องเพียงพอตลอดปี
อืม
พอมีน้ำปุ๊บ
อืม
เราต้องมีต้นไม้
อืม
ถ้ามันไม่มีต้นไม้เนี่ย มันจะร้อน เราก็ต้องมาดูว่าต้นไม้ที่เราปลูกทุก ๆ ต้นเนี่ย
อืม
มันต้องเป็นต้นไม้ที่เรากินได้ เพราะว่าเนื้อที่เราน้อย
อืม อืม
ของเราอีก
ครับ
หลายคนใช่ไหม
เพราะฉะนั้น
ต้องหลายคน
ในสวนผมต้นไม้ที่ผมปลูกทุก
ที่เราต้อง
ๆ ต้นเนี่ย มันจะเป็นต้นไม้ที่ให้เรากินได้ ผล ต้นหน่อ ต้องให้เรากินได้ เราต้องมีปลา แต่ปลาไม่ได้ปล่อยมาเอง
มาเอง
เลี้ยงไก่ไข่สัก10 ใบอย่างน้อยๆฝนตกฟ้าร้องไข่แล้วก็มีทอดกินไม่อดแล้ว
ซื้อเลยเนี่ยผักเขาปลอดสารเขาไม่ฉีดยา เขาก็อย่างเงี้ยแต่เราก็มีความสุขอ่ะ คือว่าของเราก็ดีจริงๆอะนะไม่ใช่ว่าชมตัวเองนะ
บ้านหลังเล็กๆกลางทุ่ง แวดล้อมด้วยไร่อ้อย ไม่มีไฟฟ้าน้ำประปา แต่สองสามีภรรยา พรศักดิ์และพรทิพย์ทองหล่อ กลับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาตลอด 7 ปี ตั้งแต่ตัดสินใจลาออกจากงาน พร้อมโรคระบบทางเดินหายใจของพรทิพย์อันเป็นผลพวงมาจากโรงงาน บนพื้นที่กว่า 5 ไร่ ถูกออกแบบด้วยภูมิปัญญาแบบชาวบ้าน ใช้เพียงหลักคิดง่ายๆว่า ต้องปลูกทุกอย่างที่เรากิน และอาหารการกินต้องปลอดภัย พรทิพย์แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับปลูกข้าวปลอดสารพิษไว้สีกินเองในครอบครัว ปลูกผักผลไม้ สมุนไพรที่จำเป็นสำหรับบริโภค และปลูกพันไม้ยืนต้นหรือพันไม้ล้อมรอบ เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ช่วยดูดซับสารเคมีจากไร่อ้อยที่รายล้อม มีสระน้ำที่เปรียบเสมือนตู้เย็นขนาดใหญ่ เก็บแหล่งโปรตีนจากปลาหลากหลายสายพันธุ์ที่ปล่อยไว้แบบธรรมชาติ รวมทั้งเนื้อสัตว์จากไก่บ้านที่เลี้ยงไว้กินและขาย มีครัวธรรมชาติที่ปราศจากเครื่องใช้ไฟฟ้า ใช้ฟืนและเผาถ่านจากกิ่งไม้ เศษไม้ในสวน เพียงเท่านี้ก็เคี้ยวได้เต็มคำ กินกับข้าวได้เต็มอิ่ม เพราะทุกอย่างมั่นใจได้ว่า ปลอดภัยไร้สารพิษ เป็นผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงและความสุขจากฟาร์มของตนเอง
อ่าฮะ
เหมือนเราจะมีกินทั้งปีเหมือนให้เขาสุกลงมาเอง
อ๋อ
แล้วเราก็แน่ใจแล้วว่าถ้าเขาหล่นมาเราเก็บกินได้ ก็มีของกินทั้งปี <chuckles> จ้ะ
พรศักดิ์มีความรู้ทางช่างที่ติดตัวมา และเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ จึงชอบดัดแปลงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อนำมาช่วยผ่อนแรง โดยเฉพาะการวางระบบน้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญให้มีไว้ใช้ตลอดทั้งปี ส่วนพรทิพย์มีความสุขกับธรรมชาติ และพืชผักผลไม้ที่ตนปลูก ได้ดูแลผลผลิต และนำไปให้บุพการี และลูกๆได้กินอย่างมีความสุข หากมีเหลือ เพื่อนบ้านก็จะแวะเวียนเข้ามาถามไถ่ขอซื้อ เพราะมั่นใจว่าผลผลิตทุกอย่างปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีอย่างแน่นอน พรศักดิ์และพรทิพย์เป็นอีกหนึ่งต้นแบบของครอบครัวที่เริ่มบุกเบิกพื้นที่ห่างไกลความเจริญ เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่มั่นคง ถึงแม้จะถูกดูแคลนจากเพื่อนบ้านว่ามีความคิดผิดเพี้ยน แต่ทุกวันนี้กลับอิ่มเอมใจในความสำเร็จเล็กๆ คือการบรรลุเป้าหมายการใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย มีธรรมชาติบำบัด มีแหล่งอาหารที่ปลอดภัย และช่วยสร้างระบบเกษตรที่ยั่งยืน
แม่อยากกินแกงส้มก็เดี๋ยวหามาให้ พ่ออยากกินผักบุ้ง เราก็ไปหาผักบุ้งนาพ่ออยากกินยำหัวปีเราก็มี เนี่ยก็คือความภาคภูมิใจของเรา มันมาถูกทางแล้วไง เขาก็พูดถูกทางตั้งแต่ในหลวงท่านสิ้นแล้ว ทุกคนไม่รู้เลยว่างานในหลวงท่านมีอะไรมั่งพอท่านสิ้นปุ๊บทุกคนเอาผลงานของท่านมาเผยแพร่ มันก็มาตรงของเราหมดเลย ของเรานี่เป็นไร่สวนผสมนะครั้งแรกเลยไร่นาสวนผสมเลยเราไม่รู้นะทฤษฎีใหม่อะไรไม่รู้จักทั้งนั้น โคกหนองนาก็ไม่รู้ แต่เราผสมไม่หมดทุกอย่างเพื่อพึ่งพาธรรมชาติ
กลางทุ่งนาและป่าอ้อย ถนนดินผสมลูกรัง รกไปด้วยพงหญ้าห่างไกลชุมชน ไฟฟ้าและน้ำประปาที่ไม่มีโอกาสเข้าถึง แต่อาทิตย์ทับทิมและภรรยาหลีกหนีจากมนุษย์เงินเดือนและปัญหาสุขภาพ กลับบ้านเกิดมาหาความสุขท่ามกลางธรรมชาติ บุกเบิกพื้นที่กว่า 10 ไร่ เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยไว้บริโภคในครอบครัวและหมู่ญาติ เริ่มต้นจากการขุดสระเพื่อเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา ซึ่งส่วนใหญ่มาจากธรรมชาติ ปลูกพืชผักผลไม้ สมุนไพรแบบผสมผสาน รอบสระทั้ง4ด้าน ทำคูน้ำหรือคลองไส้ไก่ เพื่อให้น้ำมีการถ่ายเทหมุนเวียน มีผักทอดยอดและพืชน้ำต่างๆ ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ แบ่งกันกินกับแมลงและสัตว์ต่างๆ เป็นระบบนิเวศที่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อาทิตย์เป็นคนใจกว้าง ขยันตั้งแต่เด็ก แม้จะมีปัญหาสุขภาพก็ตาม ส่วนภรรยาก็ชอบปลูกทุกอย่าง ขยันนำมาแปรรูป และมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทั้งคู่ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ทดลองปลูก ทดลองทำ เสาะแสวงหา เพื่อนำมาเป็นแหล่งอาหารปลอดภัยไว้บริโภค แบ่งปันญาติพี่น้องและชุมชน สิ่งที่อาทิตย์และภรรยาวางแผนดำเนินการต่อไปคือ การแบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งสำหรับปลูกข้าวปลอดสารพิษไว้บริโภค เพื่อให้ได้รับประทานอาหารปลอดภัย ส่งผลดีต่อสุขภาพ และมีส่วนช่วยสร้างระบบนิเวศเกษตรยั่งยืน และความมั่นคงทางอาหาร ท้ายสุดแวะมาชมฟาร์มพี่น้องสองบุญของสมชายและประจวบทับเปีย ซึ่งได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ดำเนินชีวิตตั้งแต่เริ่มแรก โดยประจวบเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลัก เนื่องจากก่อนหน้านี้ สมชายยังไม่ได้เกษียณจากงานที่ทำแต่ทุกวันหยุดและหลังเลิกงาน สมชายก็จะลงมือช่วยอย่างเต็มกำลัง จนประสบความสำเร็จ เป็นฟาร์มตัวอย่างและศูนย์เรียนรู้ให้กับประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามาศึกษาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เมื่อเกษียณจากงาน สมชายจึงมีเวลาเต็มตัว ประกอบกับภูมิปัญญาที่สั่งสม จากการทำเกษตรผสมผสานมาอย่างยาวนาน บนพื้นที่กว่า 2 ไร่ จึงอัดแน่นไปด้วยแหล่งอาหารจนเต็มฟาร์ม ในปี 2565 จึงขยายพื้นที่ข้างบ้านอีก 2 ไร่เศษทำเป็นโคกหนองนา ตามความใฝ่ฝันของสมชาย ที่ต้องการจัดสรรพื้นที่ให้ถูกหลักตามแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ มีรายได้ทุกวันจากผลผลิตที่หลากหลายในฟาร์ม ได้เพื่อนได้เครือข่าย ที่สำคัญคือมีแหล่งอาหารปลอดภัยของครอบครัว และแบ่งปันไปยังชุมชนนำไปสู่ระบบเกษตรที่ยั่งยืน และความมั่นคงทางอาหารของชุมชน ในอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี